เมื่อมีเพศสัมพันธ์นะครับทำยังไงให้ผู้หญิงเสร็จก่อนผู้ชายครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเริ่มมีกิจกรรมมันนั้นจากการศึกษาวิจัยโดยทั่วไปเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ชายใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับ ที่จะไปถึงดวงดาวแต่ผู้หญิงใช้เวลาประมาณสิบสามนาที นะครับที่มีกิจกรรมกว่าจะไปถึง และเมื่อเลยมีกิจกรรมเรื่องนั้นทีไรผู้ชายก็มักจะใจร้อนนะครับเรียกว่าขึ้นม้าได้ก็ควบกะถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงบางทีผู้ชายไปถึงเรียบร้อยแล้วเธอยังไปไม่ถึงไหนเลยถ้าเราเปรียบผู้หญิงก็เหมือนกับเตาไฟฟ้าเปิดสวิตช์อีกตั้งนานกว่าจะร้อนส่วนผู้ชายเตาแก๊สเปิดฟู่ดับ ปัญหามันจึงมีตรงนี้ว่าในการจะมีกิจกรรมระหว่างชายหญิงเนี่ยก็เหมือนกับการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารมันจะต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยจริงไหมครับ อาหารจานหลักแล้วก็จบด้วยของหวาน แต่ผู้ชายเวลาจะมีกิจกรรมทีไรก็นึกแต่อาหารจานหลัก ไม่เคยให้ผู้หญิงรับประทานของว่างของเรียกน้ำย่อยเลย เพราะฉะนั้นพอผู้ชายรับประทานอาหารจานหลักเสร็จผู้หญิงยังไม่ถึงของว่างเลยผู้หญิงก็รำคาญเพราะฉะนั้นเริ่มแรกก็คือควรจะมีกิจกรรมอันนั้นด้วยความรักผู้หญิงเมื่อมีความรักจะเกิดอารมณ์พิศวาสมาก เมื่อผู้หญิงมีความรักแล้วเราให้ช่วงเวลาในการที่เขาเรียกว่าคุยกันประเร้าประโลมมีความสุขผู้หญิงจะสามารถใช้จินตนาการไปถึงใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วพอเราเริ่มทำกิจกรรมนะครับเราก็ไปถึงดวงดาวพร้อมกันเข้าใจไหมครับ
รักคืออะไร รักคืออะไร